จันทบุรีนะครับเตรียมจัดเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพร้อมต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมไปถึงคณะถือศีลกินเจจากทั่วประเทศ ที่โรงเจแม่หงีเจตัวนะครับสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานแถลงข่าวเตรียมจัดเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายเซ้งปิยธรรมวุฒินะครับนายกสมาคมตังเองสว่างกตัญญูธรรมสถานนายการพงษ์ชินอุดมพงศ์นะครับประธานกรรมการบริหารโรงเจบ้วนเฮงเจตัวนะครับวัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีนายภากรเจียวิบุญญานนท์นะครับประธานกรรมการบริหารโรงเจไม่หงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนายกิตพรโชติสุวรรณนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการการจัดงานถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรีก็ร่วมกันแถลงข่าวถึงการจัดงานครับ สำหรับเทศกาลถือศีลกินเจในปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับโรงเจทั้งสองแห่งนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของเทศกาลถือศีลกินเจซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านานเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้มีการถือศีลกินเจเจริญจิตภาวนาละเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ซึ่งจังหวัดจันทบุรีนะครับถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจอย่างต่อเนื่องในทุกปีโดยปีนี้จะเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินเจอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโรงเจทั้งสองแห่งนะครับมีการขอความร่วมมือรักษามาตรการตามที่สำนักงานสาธารณสุขได้มีการแนะนำอย่างเคร่งครัดรวมทั้งโรงเจทั้งสองแห่งก็มีการจัดสถานที่ไว้รองรับผู้ที่มีความประสงค์นะครับจะมาถือศีลกินเจแล้วก็จะมีโรงทานเจนะครับบริการทุกท่านแล้วก็มีบริการอาหารทั้งสามมื้อโดยจะเน้นสนับสนุนผักอินทรีย์จากเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีตลอดเทศกาลแล้วก็ในอนาคตนะครับเตรียมที่จะยกระดับประเพณีเทศกาลถือศีลกินเจนั้นเป็นงานประเพณีท้องถิ่นที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีต่อไป
เป็นที่น่าสังเกตนะครับแล้วว่าน่าจะเป็นปีมหามงคลนะฮะเพราะว่า วันที่ สิบสาม ตุลาเนี่ยเป็นวันเสด็จสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเป็นวันเสด็จสวรรคตของรัชกาลที่ห้านะครับเพราะฉะนั้น ก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสได้ได้ได้มีมีมีวันที่จะตรงกันแบบนี้ก็ถือว่า เป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถือศีลกินเจเนี่ยเราถวายเป็นพระราชกุศลแล้วนะครับถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับเรายัง ทำให้ในเรื่องของ ของการอยู่รอดของ ของสัตว์โลกนะครับการเตรียมรองรับ ในเรื่องของผักนะครับที่จะใช้มาประกอบอาหารเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่ทำในเรื่องของผักอินทรีย์นะครับ ในพื้นที่นะครับแล้วก็ทางพื้นที่เนี่ยก็จะปลูกผักตามที่โรงเจทั้งสองแห่งเนี่ยมีความต้องการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากในเรื่องของเราทำบุญแล้วนะครับเราดีต่อสุขภาพร่างกายแล้วเรายังคำนึงถึงในเรื่องของการที่จะสนับสนุนในเรื่องของเกษตรกรนะครับ ของจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะรณรงค์นะครับที่หลังจากเสร็จสิ้นในเรื่องของเทศกาลกินเจแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้บริโภคนะครับผักที่ปลอดสารพิษนะครับเพื่อที่จะเป็นผลดีแก่ร่างกาย